ปิดตาไปยังกระเด็นเข้าตากัน
หืม
ปิดตาก็ยังกระเด็นเข้าตากัน ไม่เห็นลงเลย
ฝั่งนู้นยังไม่ขันใช่ปะ
หันแล้ว
มันจะลงได้ไงมันติดอ่ะตัวนี้เนี่ยที่เนี่ย ติดหนึบเลย
ที่ตัวไหน
นี่ไงตัวนี้ก็ติดอ่ะ ต้องเคาะหรือเปล่า
หย่อนแม่แรงลงดิ อีก ไม่ลงเลย
ไม่ลงหรอกมันยังไม่ออกเลย
ออก
เคาะฝั่งนี้ด้วยสิ เคาะสองข้างเลย
นึกว่าถอดน็อตปุ๊บมันจะลงได้เลยไหม
เนี่ยมันแน่นเนี่ยตัวนี้น่าจะแน่นตัวนี้ด้วย
จะงัดยังไง ไม่ได้คิดไว้เลยว่ามันจะแน่นตรงนี้ แล้ว
เอาค้อนทุบฝั่งนี้ให้ออกก่อนเนี่ย
มันหลุดแล้ว ติดเลย
เหลือฝั่งนี้แน่
<laughs> ยาก ที่แบบแน่น เหล็กตัวนี้ก็ขัดอยู่ไม่ยอมออก ผมต้องใช้แล้ว
ไม่อยาก มันติดอะไรวะ
โอ้ย
อ๋อมันติดตรงนี้ มันติดแหละพวงมาลัย
เป็นไง
ไม่เห็นจะลงอะไรเลย
เอารับไว้ ฝั่งนู้นนะพี่นะ
ยังคร ฝั่งนี้ ไม่ลงด้วยไม่ขยับเลย มันไม่ขยับอะไรเลย ตอกฝั่งนี้ให้มันลงที่เนี่ย
ไม่ลง
ขยับอะไร5 นาที10 นาทีแล้ว
ปัญญาอ่อนอีกแล้วอ้อมเอ้ย
10 นาทีแล้ว เริ่มกินไม้แล้วแต่ไม้ทั้งฐานแก๊สอีกมีแก๊สนะ โอ้ยเดี๋ยวไฟลุกอีก งัดข้างหลังให้มันออกให้หมดอ่ะเผื่อมันห้อยลงมาได้ ข้างหลังมันหลุดแล้วนะแต่ไอ้ตัวสองตัวนี้อยู่ ใช้ค้อนตีตรงนี้ดิเนี่ยตรงหัวน็อตมันตรงนั้น ตีลงเนี่ย ตรงมันมีปีกน่ะ นี่เนี่ยตีตรงเนี้ยเนี่ย ตอกดิ
ได้ยัง
ตอกลงอีกดิ ตอกตะเกียตอกลงอีกดิ
ช่างมันติดน็อตตรงนี้ใช่ไหมมันไม่ออก แล้ว
ไม่ติดครับผม
ไม่ติดไอ้เหล็กกันโคลงอ่ะ
เหล็กกันโคลงไม่ติดมันลงมาด้วยกัน
ใช่ใช่ ลงด้วยกันใช่ไหม
ใช่
อ๋อแสดงโอ้โหนี่ต้องถอดก่อนเนาะ
ตรงนี้มันไม่ขยับเลย มันไม่หลุดเลย แล้วขันน็อตเนี่ยมันจะต้อง หลุดหน่อยนะคุณพี่นะ
ตัวนี้ลงมาแล้วใช่ไหม
ใช่ตัวนั้นลงแล้ว
น็อตนี่ไม่ได้ถอดป่ะ ข้างล่าง นะครับตรงนี้มีพวงนะถอดแล้วใช่ไหม
ตรงไหนพี่
ตัวยึด
ยึดเหล็กกันเหรอ
ใช่ใช่
ที่อยู่ข้างเหล็กกันเหรอ
ตัวนี้ข้างล่างนี่นะ เอามาติดตรงนี้เหรอ น็อตใหญ่แล้วเนี่ยน็อตกำลัง มันติดตัวนี้แหละเห็นมันหิ้วตัวนี้ ถ้าทำตัวนี้ให้มันขยุดนี่ถอดแล้วใช่ไหม
ถอดแล้ว
เออมัน แน่นตัวนี้เห็นไหมตัวอื่นมันดิ้นได้แต่ตัวนี้
ตัวนี้มันถอดแล้วแต่ตัวรถมันไม่ขยับมันไม่หลุดเนี่ยไอ้ฝั่งนี้นะหลุดแล้วแต่ฝั่งรถมันไม่หลุดเลย
ไม่หลุดไอตัวนั่นแหละ
มันแน่นปึ๊กเลย คือ สนิมมันจับอยู่ในท่อเนี้ย
แกนใช่ไหม
ใช่นี่มันลงไม่ได้
ตีน็อตขึ้นไปได้ใช่ไหม ก็มันโลมันก็ช่องว่างมันเยอะเหมือนกันนะ
เข้าไปในซอกแล้วก็ไหลลงเข้าไปในท่อนี้
แกน
ใช่เข้าไปในแกน ดูสิ
เอาบล็อกขยับหัวน็อตก็ไม่ได้เนาะ ให้มันหมุนซ้ายหมุนขวา
ตัวเองเอาตัวสกัดมาสกัดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ตรงไหน
สกัดตีลงตรงเนี้ย
ตีแรงไม่ได้มันบุบ ต้องให้เศษสนิมมันลง เคาะมันออกทีละหน่อย เราต้องเอาเผาออกก่อนปะ เดี๋ยวไอ้ตีเศษมันจะลุก เศษมันจะลุกมาจากข้างในนะ จับให้หน่อยจับนี่ให้หน่อย
ไม่ขยับเลย
ฝุ่นมันลงก่อน ฝุ่นที่อยู่ในปล่องเนี่ยมันก็จะไหลลงไหลลงไหลลง เดี๋ยวนะมันลงบางส่วนแล้วเนี่ย
มันติดน้ำยาทาไอ้ล็อกเกลียว
ใช่ครับ
ไปแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว ลองเอาค้อนปอนมาสิ ครับ
ใช่แล้ว
ลงแล้ว
ข้าวต้องเป็นกระบีโปะเลย
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วตรงนี้ มันลงแล้ว
ลงแล้วเนี่ย ลงแล้ว แต่นิดนึงจะหลุดลงมาแล้ว
เอาใบแดงลงอีก
เราจะลงได้เนาะ
มันติดฝั่งนู้นด้วย
ลงแล้วมันหลุดแล้วฝั่งนั้น
จะพลิกไหมพลิก จะพลิกหน้างั้น
ดูฝั่งนี้มันหลุดหรือเปล่า
เอาต่อมันต่อ
ฝั่งนี้หลุดแล้ว
อ่ะคุณพ่อเอาลง
มันจะพลิกลง
เดี๋ยว
ฝั่งนี้ก็สนิมเต็มเลยน็อตอ่ะ
เหล็กเราก็หลุดด้วย เอามาเชือกมามัดเหล็กไว้ก่อน
หาเชือกอยู่
กินด้านล่างเยอะ ไป
หมดเลยร้อนนะนะ
เราจับตรงร้อน มาเดี๋ยวพี่ดึง
พอแล้วแค่นี้
เราไปถ่ายก้านน็อตที่มันเป็นสนิมมัน เนี่ยดูมันผุเนี่ย เห็นไหม รูเบลเลอร์เลย แล้วกันนี่รูเบลเลอร์เลยครับผม ที่จริง
ไม่รู้ว่ามันออกยาก
ไม่ใช่อันนี้มันผุของมันนี่อันนี้
นั่นแหละ
มันติดตรงนี้
สนิมกินไง
โอ้ยน่าถ้าไม่เปลี่ยนนี้น่าจะได้อีก 2-3 ปีก็ได้อยู่มั้ง
โอ้โหรูน็อตมันกินขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ไงน็อต ขาด ใช่มันแหว่งตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละที่มันติดอ่ะ เนี่ย ถ้าเราซ่อมนะ เราเชื่อม เนี่ยเขาเจาะรูทำไม
อันนี้ก็สนิมกินน่าต้องเปลี่ยนให้เขาสองตัวเลย
ถ่ายของใหม่เขายัง
ยังเลย
ไม่ถ่ายของใหม่ให้ดู กินข้าวกันค่อยมาใส่นะครับผม